แม่วันนี้สงสัยจะโชคดีกันซะแล้วนะครับเนี่ยแม่ได้มาเจอรถ บ้านสภาพดีๆคันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ ก่อนเราจะไปชมกันเนี่ย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะครับ รถดีๆ แบบนี้มีมาเป็นประจำครับ ท่านจะได้รู้ก่อนใคร และตัดสินใจได้เร็วกว่านะครับ กับเจ้ารถ Toyota คันนี้นะครับแหมคันนี้เป็นแบรนด์ Toyota ไม่ต้องอธิบายชื่อเสียงเรียงนามกันเยอะแยะครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วทั้งคุณภาพในทุกๆด้านนะครับ ยอดนิยมครับ ขายดีตั้งแต่ป้ายแดงยันมือสองเก่าไปสิบสิบปีก็ยังมีคนพร้อมจะ take care มันนะฮะนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ เป็นรุ่นรถตลาดยอดนิยมนี่แหละครับ ที่พบเห็นกันได้ทั่วไปบนท้องถนนก็ รถ พวกนี้นี่โตโยต้าบางคันก็ <coughs> พอมันอายุอานามมามากๆเข้าเจ้าของในช่วงเวลานั้นเขาก็เอาไปตกแต่งนะ ก็ออกมาได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะทำให้มันกลับมาเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆดูใหม่ดูสะอาดหรือจะเปลี่ยนแนวไปเลย เป็นรถแต่งรถซิ่งรถวัยรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่จะ เสกสรรปั้นแต่งกันขึ้นมานะก็แล้วแต่จินตนาการความชอบของแต่งอุปกรณ์ความสนุกอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ก็เหมือนคันที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยครับ มันก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว แล้วก็ถูกทำออกมาใหม่นะครับ fitment ใหม่จัดทรงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเครื่องเสียงชุดแต่งแต่งเครื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ออกมาดูดีนะครับ อย่างที่เห็นก็เรียกว่าสวยงามนะครับ ก็ท่านก็ลองประเมินดูว่ารถคันนี้ท่านชอบ โดยส่วนตัวอยู่แล้ว มันมีอะไรต้องแก้ไขต้องเก็บ รายละเอียดอีกไหมไม่ว่าจะสี รถตัวถังภายนอกภายในความเงางามนะฮะเผื่อว่าเอาไปแล้วจะต้องไปมีงบประมาณเตรียมสำหรับการดูแลมันอีกไหม หรือว่าไม่ต้อง พร้อมขับได้เลยก็ถือว่าไปเปรียบเทียบกับราคานะ ไปชมราคา นะครับ ไปลองดูราคากันเป็นไงครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะตัดสินใจได้เองว่าเฮ้ยคันนี้มันคุ้มไหม เออถ้าคุ้มเนี่ยอย่างราคาที่เห็นเนี่ย ถ้าคุ้มนะ จัดไปเลยครับ ติดต่อหาเจ้าของก็โดยตรงจากลิงก์ด้านล่างครับผม นัดเจอดูรถทดลองรถกันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอน